นี้ก็ น้องๆจากทุกที่นะฮะในพื้นที่ปัตตานีทั้งหมดเนี่ยก็มารวมตัวกันที่นี่โดยแต่ละที่ก็มีการตกลงกันในการสวมใส่เสื้อสีที่แตกต่างกันไปก็มากมายครับปีนี้ก็จำนวนน่าจะมากกว่าปีที่แล้วนะฮะถ้าประเมินจากสายตาครับผมความคาดหวังก็คือเราเพียงแค่อยากจะสร้างพื้นที่ฮะให้น้องได้แสดงตัวตนให้น้องได้มาแสดงออกทำกิจกรรมสร้างสรรค์หรือมาพบปะกันมาพูดคุยกันมาตกลงกันว่าในฐานะของความเป็นเยาวชนเนี่ยเราจะขับเคลื่อนอะไรกับสังคมเราจะมาร่วมกันสร้างอะไรดีๆให้กับสังคมกันบ้าง เราเรารู้สึกว่าเราพยายามที่จะ รัดกุมในเรื่องของ ในแง่ของการจัดการทั้งหมดนะฮะเราพยายามที่จะดูแลและพูดคุยกับแม้แต่ทั้งฝ่ายเจ้าหน้าที่ ในพื้นที่เองหรือว่าในทีมงานเองเราก็ คิดว่า ผมไม่รู้ว่าจะนิยามคนเหล่านั้นว่ายังไงเพราะว่าพื้นที่เหล่านี้เองเป็นพื้นที่ที่สร้างสรรค์แล้วน้องๆเยาวชนคือลูกหลานของคนที่นี่คือโอกาสของอนาคตของสังคมสังคมที่นี่เนี่ย มันไม่ควรเป็น ที่ที่ มีความประสงค์ของคนหรือกลุ่มไหนที่พยายามที่จะมาหาประโยชน์ในพื้นที่แห่งนี้ มือที่สามเนี่ยผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มองในเรื่องไม่เพียงแค่เรื่องของความรุนแรงหรือเรื่องของอะไร ก็ตามนะแต่ว่าการพยายามฉวยโอกาสในพื้นที่ พื้นที่สร้างสรรค์อย่างนี้เนี่ย ใน มิติการเมืองหรือมิติต่างๆก็ไม่ควรนะฮะเพราะอันนี้คือเราควรที่จะ เป็นส่วนหนึ่งผู้ใหญ่เองก็เป็นควรเป็นส่วนหนึ่งในการที่มา support น้องๆมา มาชมมาชื่นชมมาดูแล้วก็มามาเป็นผู้ใหญ่ที่ดีอะไรเงี้ยผมว่าสิ่งเหล่านี้เองมันเกิดขึ้นมาซึ่ง ปีนี้เราก็ ประกาศในทั้งทั้งในช่องทางเพจ ว่ามีเงื่อนไขข้อควรปฏิบัติอะไรห้ามอะไร แล้วก็คอนเซปต์งานอะไรชัดชัดเจนวัตถุประสงค์งานชัดเจนไม่ต้องจะได้มีจะจะได้ไม่ต้องมีการมานั่งตีความต่างๆนานาหรือจินตนาการ ปฏิปต่อเรื่องราวจนเป็น น้ำนิยายน้ำเน่าอะฮะซึ่งซึ่งอันนี้เรารู้สึกว่ามันมันมันไม่ควรเราก็เลยพยายามที่จะ
ไม่ได้ นะครับขอให้พี่น้องเข้าใจ ที่นี่คือของเราแผ่นดินของเรานะครับเพราะฉะนั้นขอให้พวกเราทั้งหลายจงได้ปกป้องรักษาตรงนี้ไว้นะครับไม่มี
ข่าวบันเทิงรายเวฟวันนี้ วัยรุ่นยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ เพราะขับเวฟเครื่องแรงไม่อืด จุหนักไปกับหัวหินยังเร่งขึ้น บรื้นบรื้นไปเลยค่ะ
มีดีชัดกว่าที่นึก ลึกกว่าที่คิด